สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหากันนะคะในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะเราเข้าจุดประสงค์การเรียนรู้เลยนะคะนักเรียนสามารถจําแนกความต้องการและความจําเป็นในการใช้สินค้าและบริการในการดํารงชีวิตได้นะคะ สิ่าที่จาเป็นต่อการดารงชีวิตของมนุษย์เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าปัจจัยสี่ค่ะมีอาหารเครื่องนุ่งหม่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยนะคะเรามารู้กันทีละตัวเลยดีกว่าอย่างเช่นอาหารนะคะอาหารเป็นสิ่งที่จําเป็นต่อการดารงชีวิตในวัยเด็กอาหารช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตในวัยผู้ใหญ่ อาหารช่วยช่องแซมส่วนที่สุบหรอและช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนักเรียนควรเลือกบริโภคอาหารที่สะอาดและมีคุณค่าทางโภชนาการเช่นรับประทานผักและผละไม้ดื่มน้ำที่สะอาดนะคะนักเรียนทำกันอยู่แล้วนะคะตอนนี้ต่อไปอันที่สองค่ะเครื่องุ่งหม,มเราทุกคนจำเป็นต้องมี เครื่องนุ่งห่มเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายและช่วยปกปิดส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมคะนักเรียนก็ใส่เสื้อผ้ากันอยู่แล้วนะคะใส่ปกปิดทําให้ร่างกายเราเนี่ยอบอุ่นใช่ไหมคะต่อไปอันที่สามค่ะที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยเนี่ยช่วยปก,ป,กป้องผู้อยู่อาศัยไม่ให้ถูกแดดถูกลมถูกฝน หรืออันตรายจากสิ่งต่างๆและเป็นที่พักผ่อนนอนหลับใช่ไหมคะนักเรียนอันดับที่สี่เลยข้อสุดท้ายนะคะสิ่งนี้สําคัญกับสำหรับนักเรียนนะคะแต่ไม่ได้สําคัญตลอดเวลานะคะก็คือยารักษาโรคในการดํารงชีวิตนะคะทุกคนต่างมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุสารปนเปื้อนในอาหารที่บริโภคหรือเชื้อโรคต่างๆ และเมื่อเจ็บป่วยก็ต้องรักษาให้หายใช่ไหมคะดังนั้นยารักษาโรคจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการมงชีวิตอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่จำเป็นต่อการมรงชีวิตทั้งสอย่างเราเรียกว่าปัจจัยสี่นะคะซึ่งมีความสำคัญต่อการมงชีวิตนอกจากนี้ยังมีสินค้าอื่นซึ่งถือว่าจำเป็นในการมงชีวิตประจำวันในปัจจุบันเช่นสบู สำหรับทำความสะอาดร่างกายแพลงสีฟันและยาสีฟันรวมทั้งความจำเป็นในการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นด้วยนะคะสินค้าที่เป็นความต้องการของมนุษย์มนุษย์มีความจำเป็นต้องใช้ปัจจัยสี่ได้แก่อ,อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคในการดำรงชีวิต แต่ในความเป็นจริงแล้วทุกคนต้องการใช้สินค้าและบริการอื่นๆด้วยที่นอกเหนือจากปัจจัยสี่ใช่ไหมคะเพื่อให้ได้รับความสะดวกสบายหรือมีความสุขมากขึ้นอย่างเช่นเราต้องการโทรศัพท์เพื่อนที่เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารใช่ไหมคะเด็กๆ เราต้องการรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์เพื่อใช้ในการเดินทางใช่ไหมคะเวลาไปต่างจังหวัดไปเยี่ยมญาติพี่น้องเราต้องการ,รอุปกรณ์การเรียนเช่นหนังสือเรียนเครื่องเขียนเพื่อการเรียนรู้และพัฒนาการความรู้ความสามารถเราต้องการของเล่นด้วยใช่ไหมคะเด็กๆเ,เพื่อความสนุกสนานใช่ไหมคะและมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือโทรทัศน์เราต้องการชมรายการโทรทัศน์เพื่อความบันเทิงไปนะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และคุณค่าของสินค้าและบริการสินค้าและบริการต่างๆเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ดังนี้นะคะหการใช้รถทําให้เกิดความสะดวกสบายและความรวดเร็วในการเดินทาง 2. การใช้อุปกรณ์กีฬาเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงออกกําลังกายทุกวันนะคะจะทําให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงนะคะก็ต่อไปนะคะการดูโทรทัศน์หรืออ่านหนังสือพิมพ์ทําให้ทราบข้อมูลข่าวสารที่จําเป็นก็สุดท้ายการใช้โทรศรัพท์เคลื่อนที่เพื่อให้ติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว ันนี้ก็เป็นความรู้นะคะเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้สินค้าและบริการใช่ไหมคะเด็กๆเรามาดูข้อสุดท้ายกันหลักการเลือกสินค้าที่จําเป็นมีดังนี้นะคะเลือกซื้อสินค้าโดยคํานึงถึงประโยชน์ใช้สอยต่อไปเลือกสินค้าที่มีคุณภาพดีราคาเหมาะสมไม่แพงเกินไปนะคะ ข้อต่อไปเปรียบเทียบราคาสินค้าชนิดเดียวกันก่อนตัดสินใจซื้อก็ต่อไปไม่เลือกซื้อสินค้าตามตามคำโฆษณาชวนเชื่อนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทําแบบฝึหกหัดนะคะหน้าต่อไปนะคะให้นักเรียนเนี่ยไปสำรวจรายการสินค้าที่ห้องสากลก,กันนะคะให้นักเรียนจําแนกสินค้าว่าสิ่งไหนที่ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และสิ่งไหนที่เป็นความต้องการของนักเรียนนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนแยกแยะออกมานะคะแล้วส่งงานครูในชั่วโมงต่อไปนะคะเดี๋ยวติดตามคลิปกันในครั้งต่อไปได้เลยนะคะเด็กๆแล้วเจอกันค่ะ